เลี้ยงวัวเอาขี้วัวดีกว่าขายวัว คุณยายว่าจริงไหม
เอาขี้วัวในใส่ทุ่งนาเนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะถ้าขยันใส่
ทำไมเลยครับคุณยาย
เอามาเทไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีทำไมเปลือง
ครับ
ถ้าขยันเอาออก มันดี ข้าวมันจะเขียวตลอดเลย
ขี้วัวนี่แหละครับ
ขี้วัวนี่
แสดงว่าขี้วัวก็มีประโยชน์เยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ปลูกผักปลูกอะไรก็ใส่นี่ นี่ปลูกแตงปลูกถั่วที่คะนานี่
อ๋อใช้ขี้วัวเหมือนกัน
ใส่ขี้วัวแล้วก็
ตัวนี้คุณยายอยากจะขาย
จ้ะ
อ๋อไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงละ
จ้ะ
ตัวผู้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวผู้
อันนี้ผสมอะไรมาครับคุณยาย
เป็นบรามันเหมือนกัน
บรามันเหมือนกัน
จ้ะ
กี่ปีแล้วครับคุณยายตัวนี้
อันนี้ดิ
ครับ
ออกเดือนอะไรนะ
ประมาณ
ถึง2 ปีหรือยังนี่
2 ปีใช่ไหม
ลืมแล้วจ้ะ
คุณยายอยากจะได้ราคาสักเท่าไหร่ครับ
12,000
ฮะ
12,000ได้ พอได้ไหม
12,000ใช่ไหม
จ้ะ
ตัวนี้นะ
จ้ะ
ตัวนี้นะผู้ชมครับ วัวประมาณ2 ปีเนาะ
จ้ะ
คุณยายจะเอา 12,000 คุณยายมีเบอร์โทรไหมครับ
มี
เบอร์อะไรครับ
087-378-9573
อีกครั้งหนึ่งครับ
087-378-9573
สามารถโทรมาสอบถามได้ อันนี้คือวัวของคุณยายเนาะ
จ้ะ
เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
บรามัน
บรามัน
จ้ะ
ทำไมถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับคุณยาย
ฮะ <laughs> ก็ชอบสีแดง
ชอบสีแดง
จ้ะ
แต่ว่าดูไปแล้ววัวบางตัวนี่อายุมากแล้วนะครับคุณยาย
อันนี้เยอะมากเลย
ตั้งแต่เลี้ยงมานี่
ฮะ
วัวหนึ่งตัวให้ลูกประมาณสักกี่ตัวครับ
อันนั้นประมาณได้7 ตัวมั้ง นี่ก็4-5 ตัว
ครับผม
อันนั้นได้2 ตัวเองลูก2 เองตัวนั้นน่ะ
อ๋อ
ตัวที่นานๆตัวแก่ๆเอาออกไปหมดแล้ว
อ๋อ ตอนนี้เหลือแต่วัวรุ่นๆครับผม
จ้ะวัวรุ่นๆ จ้ะ
ที่คุณยายบอกว่าชอบวัวสีแดงๆ
จ้ะ
ทำไมถึงชอบวัวสีแดงๆครับคุณยาย
ไม่ชอบซาเล่ซาเล่มันดื้อ
อ๋อ ชาเล่มันดื้อ
<laughs> จ้ะ
ครับผม สายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายไหมครับคุณยาย
ก็ง่ายอยู่
ให้กินอะไรบ้างครับวัวพวกนี้
ช่วงนี้ก็ให้กินลำอย่างเดียว ช่วงนี้ไม่ค่อยกินอะไรหรอกกินก็ไปผูกไว้เนาะผูกทุ่งนาก็กินหญ้ากินอะไร
ครับผม
หญ้าอะไรก็มันเหี่ยมฝนก็ไม่ตกเนาะ
อ๋อ
ตายหมดแล้ว
<laughs> แสดงว่าตอนนี้ก็ได้กินแค่หญ้ากับรำ
<laughs> ครับจ้ะ
ตอนเย็นมาเห็นคุณยายเคาะกะละมังเมื่อกี้ จะทำอะไรเหรอครับคุณยาย
จะเอาลำให้ใส่กระมัง
อ๋อ อ่ะเชิญ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
63แล้ว
63
จ้ะ
ยังไหวอยู่นะครับ
<laughs>
หรือว่า
ก็ไม่มีคนทำเนาะ
อ๋อ พอไปได้นะคุณยายเนาะ
จ้ะได้
คุณยายเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ยหลายปีแล้ว นานแล้วเนาะ เฮ้ย
อันนี้คือรำนะผู้ชมครับ
อืม
ที่คุณยายจะเอาให้วัวกินเนาะ
ค่ะ ถ้าช่วงมีราคาก็ให้กินอาหารบ้าง อันนี้
อ๋อ
วัวไม่มีราคา ไม่ต้องซื้ออาหารกิน
ให้กินอย่างนี้เลย
<laughs> กินอย่างนี้เลย อย่างนี้ก็กินไม่พอกันหรอก มันกินหมดเลย
ครับผม ถ้ามีราคาก็มีหัวอาหารให้กินแต่ถ้าไม่มีราคาก็
จ้า
กินแค่รำ
จ้า
ให้กินเยอะไหมครับนี่
นี่ก็ กินบางวันก็กระสอบหนึ่งบางวันก็ครึ่งเฮ้ย
บางวันก็กระสอบหนึ่ง บางวันก็ครึ่ง
จ้ะ เพราะว่ามันสีเองสีมันสีน้อยอ่ะ
อ๋อเรามีโรงสีของเราเอง
จ้ะมันสีครอบครัว
ครับผม อ๋อ
คุณเอาออกมาชั่วคราว
อันนี้คือชั่วคราวนะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ช่วยได้ไหมครับ
ฮะ
อาหารนี่ช่วยได้ไหม
ได้ เฮ้ย
อันนี้ต้องซื้อไหมครับหรือว่ายังไง
อะไร
โรงสีตัวเองบ่
ซื้อตัวเองซื้อเอง
ครับผม
ถ้าขายก็ขายศพละ50
โอ้มีคนซื้อไหมคุณยาย
เงินไม่พอกันหรอก
<laughs> ไม่พอกันด้วยซ้ำไป
ไม่มี หญ้าให้กินเนาะ
อ๋อ
ต้องกินอันนี้แหละ
อาหารเสริม
อาหารเสริม
ครับผม เมื่อก่อนนี่คุณยายเลี้ยงวัว ให้กินพวกหัวอาหารอะไรด้วย
จ้ะ
ทุกวันนี้ไม่มีละ
ไม่มี วัวไม่มีราคาไม่มีเงินลงทุน
ล่าสุดนี่ขายได้เท่าไหร่ครับคุณยายวัวที่ขายนี่
ที่ขายล่าสุดปีที่แล้วขาย2
ครับ
ตัวก็ได้แค่30,000เอง
อืม
แต่ก่อนตัวละ20,000กว่า30,000เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ตัวละหมื่นก็ไม่ได้
คือเมื่อก่อนเห็นวัวคุณยายสวยนะ
ยังอยู่ข้างในเนี่ย
เขาขอซื้อเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตัวละ35,000
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
เสียดาย
ขายไปตัวหนึ่งมั้งต้นช่วงนั้นน่ะ
ตัวนี้คุณยายอยากจะขาย
จ้ะ
อ๋อไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงละ
จ้ะ
ตัวผู้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวผู้
อันนี้ผสมอะไรมาครับคุณยาย
ตัวบรามันเหมือนกัน
บรามันเหมือนกัน
จ้ะ
กี่ปีแล้วครับคุณยายตัวนี้
อันนี้ดิ
ครับ
ออกเดือนอะไรนะ
ประมาณ
ถึง2 ปีหรือยังนี่
2 ปีใช่ไหม
ลืมแล้วจ้ะ
คุณยายอยากจะได้ราคาสักเท่าไหร่ครับ
12,000
ฮะ
12,000ได้ พอได้ไหม
12,000ใช่ไหม
จ้ะ
ตัวนี้นะ
จ้ะ
ตัวนี้นะผู้ชมครับวัวประมาณ2 ปีเนาะ
จ้ะ
คุณยายจะเอา12,000คุณยายมีเบอร์โทรไหมครับ
มี
เบอร์อะไรครับ
087 378 9573
อีกครั้งหนึ่งครับ
087 378 9573
สามารถโทรมาสอบถามได้เนาะ
จ้ะ
ราคา12,000
จ้ะ
เพราะว่าไม่มีคนเลี้ยงหลาน
จ้ะ
จะเลี้ยงแต่วัวแล้วตอนนี้
เลี้ยงหลานด้วยเลี้ยงวัวด้วยสองอย่างนี่แหละ
เหนื่อยใช่ไหมครับคุณยาย
เหนื่อยแล้ว
เนี่ยผู้ชมครับมาเก็บตกให้แล้วกันตัวนี้12,000นะผู้ชมครับนี่ วัวประมาณ2 ปีอันนี้ผสมเทียมหรือผสมหลอดครับ
สมเทียม
อ๋อผสมเทียมเนาะ ผสมเทียมกับผสมหลอดก็อันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกัน
ยอมรับว่าอาหารเสริมนี่กินดีเลยนะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องผสมอะไรด้วย
ไม่
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยอย่างนี้ก็ไม่พอกันหรอก
ไม่พอใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วเวลาวัวไม่สบายนี่คุณยายสังเกตอาการยังไงบ้างครับนี่
เขานอนไม่ตื่นเนี่ยตัวมันแข็งมันซึม ตัวโทรหาหมอมาฉีดยา เริ่มเป็นมันต้องดูว่าเริ่มเป็นให้ฉีดยาเลยให้ทัน
ให้เร็วที่สุด
ให้เร็วที่สุด
ถ้ารู้ว่าไม่สบายนะ
จ้ะ
อ๋อ
ถ้าเป็น2-3 วันนี้บางทีหมอเคยบอกว่าถ้าฉีดไม่ทันไม่ก็เอาไม่อยู่มั้ง
ครับผม คือเมื่อไหร่ที่คุณยายเห็นวัวนอนแข็งๆนี่จะ คิดเลยว่ามันไม่สบาย
จ้ะ
อ๋อ
ยืนไม่กินหญ้าไม่กินอะไรอย่างนี้นะ
ครับผมตอนเช้านี่เอาออกกี่โมงครับคุณยาย
อันนี้2 โมงกว่า2 โมงครึ่ง
ครับตอนนี้ก็เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วนะครับคุณยายก็ปิดคอก อันนี้คือคอกชั่วคราว
จ้ะคอกชั่วคราว
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะอยู่ที่นี่ถาวร
นี่ถมดินไว้อยู่นี่มีกันไว้อยู่
อ๋อ
ให้ติดถนนเลย
ครับผมแต่ว่าตรงนี้ก็คืออาศัยขังไว้ก่อนเนาะ
สบาย จ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะยกคอกใหม่แล้ว
อ๋อทำไมถึงยังอยากจะเลี้ยงอยู่ครับคุณยายทั้งที่วัวราคาถูก
อ้าว <laughs> ก็เลี้ยงไปอย่างนั้นเลยชาวบ้านเขาเลี้ยงเนาะยังไม่มีคนขายเนาะเลี้ยงไปเคยขายอยู่เคยเลี้ยงอย่างนี้ ก็ปล่อยเลี้ยงไปเรื่อย
ครับผม เคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหมครับคุณยาย
ๆฮะวัวพื้นบ้าน
ครับผม
ยังไงวัวพื้นบ้าน
วัวไทยบ้านเราอะ
โอ้ไม่เคย ก็เลี้ยงมาก็แบบนี้แหละ
สายพันธุ์นี้เลย อันนี้คือนาของคุณยายเลย
จ้ะ
ถ้าให้ปลูกหญ้ากับทำนาเนี่ย คุณยายว่าไหนน่าจะดีกว่ากัน
ฮะปลูกหญ้ากับทำนา
ครับผม
ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว
ครับผม
ก็ สวนเลี้ยงวัวก็โอ้สวนปลูกหญ้าก็มีแล้วอันนี้ต้องทำนากินเนาะ
แสดงว่าคุณยายไม่ได้ขัดสนเรื่องหญ้าเท่าไหร่
จ้ะไม่ขาด ก็สวนนั้นมันเป็นไร่ไร่
อ๋อ
ติดถนนใหญ่
ครับผม แสดงว่าคุณยาย จัดการดีละ
จ้ะ
มีหญ้าเหลือเฟือ
จ้ะ
ได้ขายบ้างไหมครับหญ้านี่
ไม่ขาย
ทำไมเหรอครับคุณยาย
บางคนก็ขอซื้อแต่ หญ้าก็ถ้าลำบากก็ออกไปเอานิดเดียวนิดเดียวได้ก็ได้แล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องขาย
ครับผม
บางคนก็หา อันนี้หาเกี่ยวตามทุ่งนาแต่ ยายไม่เคย
แสดงว่า
เอาแต่ในสวนอย่างเดียว
คุณยายเนี่ยจัดการดีเกี่ยวแค่ในสวนของเราอย่างเดียว
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ เห็นเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเลี้ยงวัวง่ายง่ายใช่ไหมครับคุณยาย
แต่ก่อนง่าย
ทุกวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยวัวไม่มีราคาเนอะเหนื่อย
เหนื่อยเลย
เออจ้ะ
คุณยายครับตั้งแต่เลี้ยงมานี่เคยเจอราคาวัวตกต่ำขนาดนี้มาก่อนไหม
ไม่เคย มีแต่ราคาสูงสูง ตอนนั้นขายสองตัวก็ได้ 50,000
ครับผม
อันนี้สองตัวจะเอา30,000ก็ไม่ได้
คุณยายคิดว่าวัวนี่ที่มันราคาถูกนี่เป็นเพราะอะไรครับ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พ่อค้า ลาถูกหรือพ่อค้าลงเองหรือขึ้นเอง
อ๋อ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ถามมานี่มีแต่ราคาถูกๆเลย
จ้ะ เออ
แต่ถ้าตัวผู้ตัวนั้นได้สัก12,000ก็จะขายเนาะ
จ้ะ
ครับผม
ปีที่แล้วขายให้ ผอ.สุเทพอะบ้านเกาะแก้วอะ
ครับ
2,000
ขี้วัวน่ะ
ขี้วัวเขา
อ๋อ
สามลูกร้อย สามลูกแล้วสอบปุ๋ยอ่ะ
ครับผม
จ้ะ
ปีนี้ได้ขายบ้างแล้วหรือยังครับ
ยังขนออกหมดเลย ไปไว้ทุ่งนาไปให้แม่อามนด้วยทางนู้น
อ๋อ ครับผม
10 กว่าคันรถนี่
อืม
มันเยอะ ปีที่แล้วไม่ค่อยเอาออก ปีก่อนนู้นไม่ได้ออก
ครับผม
ปีที่แล้วที่จะขนวัวออกนี่โอ้ยเต็มเลย
คือหลาย ๆ คนก็บอกว่าเลี้ยงวัวเอาขี้วัวดีกว่าขายวัวใช่ไหม คุณยายคิดว่าจริงไหม
ขายขี้วัว
เลี้ยงวัวเอาขี้วัวดีกว่าขายวัว คุณยายว่าจริงไหม
เอา เอาขี้วัวในใส่ทุ่งนาเนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะถ้าขยันใส่
ทำไมเลยครับคุณยาย
เอามาเทไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีทำไมเปลือง
ครับ
ถ้าขยันเอาออก มันดี
อืม
ข้าวมันจะเขียวตลอดเลย
ขี้วัวนี่แหละครับ
ขี้วัวนี่
แสดงว่าขี้วัวก็มีประโยชน์เยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ปลูกผักปลูกอะไรก็ใส่นี่ นี่ปลูกแตงปลูกถั่วที่คะนานี่
อ๋อ ใช้ขี้วัวเหมือนกัน
ใส่ขี้วัวแล้วก็
ผู้ชมครับ คุณยายเขาบอกว่าคันนาเล็กๆแค่นี้น่ะ รอบสระนี้เนาะ
รอบสระนี่
คุณยายหาเงินได้เท่าไหร่นะ
4-5 พันเลย
4-5,000
จ้ะ
คุณยายปลูกอะไรครับ
ปลูกอันนี้นี่ปลูกมันนี่อ่อน
มันอะไรนะ
มันนี่อ่อนมันอ่อน
มันอ้อน
จ้ะมัน
มันเป็นยังไงครับคุณยาย
นี่ก็ค่าต้นไหนใหญ่ๆมันก็หัวแค่นี้แค่
มันอีออน
จ้ะปลูกทุกปีทุกปี
4-5,000เลย
นี่
โอ้
คะนานี่ก็แถวนี้ริมสระ
ครับผม ปลูกยังไงครับคุณยาย
เอาตอนถ้าฝนตกมันก็ขุดขึ้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวนั่นแหละ
ครับผม
เอาลงก่อนแล้วก็ พอเอาพันไว้
อืม
ตอนถ้าให้เวลาขึ้นมันต้องเอาน้ำรดแล้วก็ขึ้นเอามาปลูกเลย
ครับผม
หัวมันเก็บไว้อยู่
อ๋อ เราเก็บพันธุ์ไว้แล้ว
จ้ะ
แสดงว่าจะปลูกทุกปี
จ้ะ
ขายดี
ขายดีนี่ไปไม่พอกันนะนี่
อ๋อ โอ้ย
ขุดตลอดเลย
ครับผม
กิโล20
กิโลละ20 บาท
จ้ะที่ตลาดมันกิโล40นี่ขายถูกๆคนในบ้านสั่ง
หมดเกลี้ยงเลย
หมดเลย
อ๋อ
ถ้ากระสอบปุ๋ยนี่เล็กนิดเดียวก็ได้100 200แล้ว